Fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless.
เอากูออฟนี่หว่าลืมโทษทีพอดีอะไรเป็นไปหน่อย พี่ขอบูได้ไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเค
โอ้โหไม่แตกไอ้สัส
อ้าวชิบหายละ
เฮ้ยพี่เอาดิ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 
อุ้ย
สองไม่ทันถ้าสองทันนะรวบได้แล้ว
ช่วยด้วย
เป็นไงพี่
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
<coughs>
ใช้ไปซื้อพวกเหล้าซื้อโซดาได้อยู่
โอ้โหเกิน ทำให้ได้คิวขนาดนี้ยังมาด่ากันอีก
โอ้ กูคิวเองนั้นมันมาไถเอาเอง
เอ้ยชอบเลยว่ะ ยังชอบเมียพี่อะ แต่จริงนะพี่ผมรู้สึกคิดถึงเมียพี่
พี่ก็ชอบ
แบบเมียเขาเมียเขาเราเขิน เฮ้ยพี่รอด้วยเฮ้ย โอ้โห
ได้วิวอยู่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เฮ้ยเอาดิไอ้เหี้ยนั่นเฮ้ย พี่ผมเดี๋ยวผมตันให้เอาดิเอาดิรอพันนิดรอพันนิด
ผนิตแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
สวยสวยสวยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
กูผนิตโดนไม่ชมกูบ้างเลย
โอ้โหถ้าผมไม่กระทุงให้อ่ะ
แตกแน่นอน
เฮ้ยพี่เอาดิเอาดิ เนี่ยเมียมันเนี่ย ดิ
คามันคามันพี่คามัน
โอ้โหเหี้ยตุ๊บยังเอาอ่ะ
สวยดีแลกตาย
เหี้ยซุปโดนว่ะ พี่ฟีกฟาร์มช้าว่ะ
โอ้ยแก กินขี้ตัวเองตายบอกกูฟาร์มช้าอีกแก
เร็วเร็วเร็ว
อืมตันสวยจัด
มานะ
ปล่อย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 
ปล่อยอีกแล้ว
เฮ้ยรวบ
เปี้ยง มันเยอะว่ะเฟสเนี้ย
เฮ้ยยีน่าไม่เอาพี่เร็ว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  เฮ้ยมันเตะแล้วมันเตะพี่ เอาดิเอาดิ อะไรวะ ฟาร์มช้าเกิน
กูนึกว่าหลิวเล่นป่าเนี่ย
โอ้พี่ผมว่าจะทำให้
พี่หลิวโหดวันนี้
อืม
3 นาทีรอบไป10 คิวแล้ว
แล้วผมไม่ใช่หลิวเลยครับ
อันนี้เป็นพี่บิ๊กเต๋อ พี่บิ๊กเต๋อ
ไอ้ที่
เฮ้ยเมดชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
บิ๊กเต๋อ ชื่อบอมครับ
จะได้เรียกถูก ฮะ
<laughs> ชื่อแอม
ถุย
ชื่อบอม
ครับผม
เอาดีๆ
ชื่อบอม
แอมเหรอ เออแล้วแต่กูไม่เรียก
เอ้าผมบอกว่าชื่อแอมครับ
ไม่รู้ใครพูดก็แทรกไง
พี่บอมหัวร้อน
ไม่ใช่ร้อนกูจะได้เรียกถูกว่ากูรวบได้ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ล่างอ่ะเอาดิ
มามามาเอ้ยยีนาโอ้โหโดนดักอะครับ
เออมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้มาดิโอ้ยีนาแม่งโอ้โหอะไรวะ
พี่สาวพี่สาว มันกลัวผมไงมันกลัวผมไงมันกลัวผมไง
เหลียวพี่ไม่มีมานานะ
เอ้ยพี่บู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  บู
มาดิ
ยืนได้อยู่นิดหน่อย
ไถมาไถมาไถมา
เร็วๆพันนิดพันนิด
โอ้โหไอ้เฮียกูเรียบร้อย
ไวโอไวโอไวโอหลัง
เฮ้ยรวบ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 
สวยมากสวยมาก
ถ่ายอย่างสวยอะอะไรวะ
กูก็ตายสัตว์
พี่บิ๊กฟาร์มช้าไปกันดิ
ฟ้ากูอะดูแลสัตว์
ไหนยังไม่เกิดครับใจเย็นๆไปรับบนก่อน
แค่เหี้ยไอ้เหี้ย
เออกูรับกูเดินมาอยู่
<laughs> กบรับ
กบออฟเลนอะ
เด็กชี
หลิวบอกว่ากูมาทำอะไรที่นี่ฮะหลิว
เอ้ยพี่เล่น4-1วะ
เอาดิเอาดิ
เอ้ยโอมาตัวเดียวโอมาตัวเดียว แย่ตัวแครี่
ไม่ได้ไม่ได้
ระวังโดนปิด
เจอไป
ผมต้องไปบนนะเรา
ไอ้บน
จีน่ามันเอาจังวะ ผมแตกวะพี่
ให้ดึงออกมาก่อนได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่พี่
เฮ้ย ได้ได้ได้
เอ้ยโดนตันรัวๆเลย โอ้
หลังเล่นได้ปะพี่เอาหน้าอยู่อะ
อะไรวะโดมพี่ผมโดน solo queue
หลังหลังคาแล้วหลังคาแล้ว
เออปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันปล่อยตายปล่อยตาย
ปล่อยใครปล่อยใคร
ฮะ
ปล่อยใคร
ก็ตายอยู่คนเดียวก็ปล่อยคนนั้นแหละจะปล่อยใครล่ะ
ทำไมต้องพูดคำหยาบด้วยอ่ะ
<laughs>
พี่มันกระทบกระเทือนจิตใจผมอ่ะ
อะไร เออ
มึงไก่
เออเถอะเถอะ
ไก่อะ
ผมเอาพี่ด่าเด็กตัวน้อยๆนะผมเนี่ยนะ
ของยังไม่ออกเป็นชิ้นเป็นอันอยู่
อะไรวะโลมรวยชิบหายเพื่อนโลมเกรียน
<laughs>
ลมเกียนหรือออฟไก่
เฮ้ย
อุ้ย
หยอกหยอกหยอก
เอาเดี๋ยวพี่มันห้าวมันห้าวมันห้าว
หยอกหยอก
โอ้โหโหทำอะไรวะกูเนี่ย
สรุปใครห้าวเนี่ย
มาแหม่
มาแล้วพี่มาแล้ว
มาแหม่
พี่อยู่ในป้อมไหมพี่อู้มันเอาอีกแล้วมันเอาผมอีกแล้วโอ้ผมหลบได้ผมหลบได้หลบได้หมดเลย
มันมาเอากูอะพี่ มันน่ะหลบผม
โอ้ย
โอ้โหเหี้ย
คุณล้างพร้อมกันเลย
เฮ้ยทำไมกูจนจังวะ
ใครหิววะใครหิววะเมื่อกี้
ต่อไปจะไม่หิวนะครับใครอะไรจะก็จะปล่อยละ จะไม่เก็บ เสียใจ
<laughs>
จะเข้าไปเก็บงาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปรับไม่ทันไปรับไม่ทัน
เจ็บมากเจ็บมาก
ไม่ไหวเลยวะ
หลิวระวังเด้อ
โลมเล่นอะไรวะเนี่ย
ตรงนั้นนะมีอยู่เร็ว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 เดินไม่ได้นะตรงนั้นนะมันดักอยู่นะ
ยีนะเล่นดีจังเลย
ไม่ไหวเลยเล่นเล่นออฟเล่นออฟเล่นดีอยู่คนเดียว เฮ้ยเฮ้ยไวโอมันห้าวอ่ะพี่
เก่งมาดีเก่งมาดีไวโอเก่งมาดี
เฮ้ยขอโทษ นี่แน่
หลิวเย็นหน้าอยู่นะ
มึงไปเคลียร์เรียนมึงบ่อยๆอ่ะมึงจะได้ไม่เป็น มึงเล่นอย่างเงี้ย
เฮ้ยสลับพี่สลับสลับ โอ้ซุปบ้านไหนเขาเติมไม่ <laughs> ซุปบ้านไหนเขา เคลียร์เลนพี่
เอาก็ไม่โอ้โหแสดงว่ามึงเล่นซุปโง่เนี่ย
อ๋อผมซุปเพิ่งหันอ่ะ
โง่โง่โง่
พี่ระวังนะเยอะนะเยอะนะ
เอ้า มันต้องด่ากันด้วยอ่ะ
ปล่อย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 
โอ้ไม่ทันแล้วคนต้องบวกแล้ว
เปิดใครอะ ไปแล้ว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 พี่ได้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 ไปดิไป
รับ
อุ้ย
ดิ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ไม่มีล้างไม่มีล้าง โอ้ยกูรอดกูรอดกูรอด รวบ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 สวยรวบสวยโอ้โหลมแม่ง
วับ เรียบร้อยใครได้คิวก็ดูเอา ไม่พูดเยอะ
ของยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยผม
ไม่
พี่วิกผมของเต็มแล้วนะ
สวยพี่ก็เต็มเหมือน
เออลมก็เต็มว่ะ
ผม ขอว่าเต็มด้วยผมเต็มด้วยผมเต็มด้วย
เอ้ยยีนาดัก
เดี๋ยวไปรับอยู่
โอ้โหดักใครไม่ดักโอ้โหมันดักเทพ
ยิดขี้ยิดขี้ขิงขิง
เดี๋ยวคือ
ฟิกแล้วฟิกแล้ว
ยีนาเอ้ยพี่
เยนาฟิกนะเยนานะ
ไม่มาช่วย
ถอยก่อน พี่รออันนั้นใกล้
ปล่อยปล่อยได้ปล่อยปล่อยได้ปล่อยไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
อือหือ เอาไงพี่บิ๊กเอาไง
ไม่
อย่าทำ
โอ้ยเหี้ยพี่ไม่เอาก็แม่งห้ามตีหมดแล้วอะ
เอาดิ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 
แตก
สวยสวยถ้าไม่ได้ผมไม่ได้คิววะเนี่ย
อะไรอีกแล้ว
ยี่ที่
กูเบื่อเวลามันขิงเว้ยเฮีย
เฮ้ยพี่พี่พี่ไม่ห้าวอ่ะ พี่บิ๊ก พี่บิ๊ก
10 วิ10 วิตี10 วิอุ้ยสวยยิงโดนนั่นน่ะ
เอาอีพี่เลียวเอาอี
ชมหลิวหน่อยชมหลิวหน่อย
พี่หลิวสุดโหดสุดเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ขอให้พี่เจริญเจริญพี่
เอ้ยลง กักกักมาหน่อยเอากลางเอากลางเอากลางเลยผมดันบนอยู่
เอาพี่ผมต้องไปดัน ไปช่วยกันเอาดิเอาดิพี่สวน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  ช่วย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 
หลิว
ปัง ปัง
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บไวโอเจ็บไวโอเจ็บไวโอเจ็บ
บอกแล้วไม่ได้ผมก็ไม่ได้บอก
ว่าจะมาลาด
วันเดอร์วันเดอร์อยู่ซี่วันเดอร์อยู่ซี่
มันเจออยู่สิ
บนน่ะบนน่ะทำเวฟหน่อยทำป้อมหน่อย
เฮ้ยพี่ ปังเป็นไงอะงงดิ
พากู
มาแล้วมาแล้ว
ป่าฟาร์มช้าเกิน
ทิ้งเลย งอแงงอแงไปเดี๋ยวเอากลางให้
เดี๋ยวผมโซโล่ของรอนะ
ไป
ให้ผมไปทำร่างก่อนเอาของเลยโหลทีม
<laughs> ทีม
โยนกันมาเนี่ย เฮ้ยไปบนดิ
เดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปเองกูเคลียร์ เคลียร์เร็วเคลียร์เร็ว
โยมยังโยนอ่ะ
ไอ้เหี้ยแตกแตกแตก
มาดิมาดิได้หมดนะพี่ได้หมดนะได้หมดนะได้หมดนะ
อื้อหือได้เลยโอ้โห
ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่พี่
เย็ดเย่
ได้เลย
เอาดิเอาดิ
เอ้ยช่วยแน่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 
ไปซอยแน่แน่
ช่วยแน่
1-5ครับ
กูได้หลวงนี้กูภูมิใจวะ แค่ติดหินหินนี่แม่งตีแมวออกวะ
เอาดิโอ้โหพี่ดิวพี่ดิว
เกะกะ
รอดปะเนี่ย
เท่ช็อตยังสวยช็อตเมื่อกี้
ซุปอ่ะพี่
ไก่
บาวที่ล่า เอ้ยล้อเล่นล้อเล่นเอลโล
เอาไปเอาไป
แล้วซุปอ่ะซุปหมดวะพี่
ไม่รู้ว่าเห็นในแบบมีอยู่สี่ตัวเอง
ฮะ
ซุปซุปน่าจะหลุดอ่ะ
มี
ซุปน่าจะหลุดอ่ะ
เออ ใช่สิ ใช่สิก่อนละเชย
ถาม เนี่ยถามบิ๊กดูดิบิ๊กเห็นซุปปะ
เกมนี้ไม่มีไม่ใช่เหรอ
อ้าวโหยังคนเฮีย
เออเออ อยู่บ่อตัวหนึ่งปะ
เกิ ออกจะน่ารักขนาดนี้
เหมือนเป็นบอสแบบบอสคีปอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อะไร ดูถ่ายแอซิดตั้ง7ตัว
มา
กีฬาทำอะไรอ่ะ โอ้โหกีฬาช้า วิ่งดิ
เฮ้ยเหี้ยเลย กูต้องเปลี่ยนรองเท้า
เอารองเท้าสองคู่พี่จริงๆอันนี้แผนลับผม
ช้าจัง
เอา
เอาไหนนะ
สถานะกับวิ่ง
ถ้าพี่ของยังไม่เต็มอ่ะพี่ออกเท้าเพิ่มอีกคู่ก็ได้นะรอของ
ใช่ใช่
ค่อยเพิ่ม
พี่ทำไมพี่ปิ๊กต้องพูดคำพูดผมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยกูแหลมกูแหลม
เอ๊ะ เอายังไงเอายังไงเอายังไงรออยู่คลิปล่างดันแล้ว
คลิปบนก็มาแล้วพี่
มากลาง ล่างเนี่ยล่างเนี่ยล่างเนี่ยเลี้ยงมังกรหน่อย
ไม่มีล้างเด้อ20 วิ20 วิ
เดี๋ยวผมล้างเองได้พี่ล้างก่อนอยู่แล้วต้องเลียก่อนเลีย
ไม่เลียเลยต้องเค็ม
เออเอาเรื่องพี่ล่าอยู่บน ผมเข้าผมเข้าผมเข้า
มันจะเค็มนะ
เอาแหมฟิกเกอร์
เอา
ๆแล้วแค่นี้
ลงฟิกเกอร์รั่วบ้าไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวดิหำ เนี่ยมาดิ โอ้ยไม่ติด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 ไอ้เหี้ยกูแตกโอ้ยา
ถ่ายให้แล้วสุดแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยแตก
คีล่าเนี่ยโอ้โหไม่ทำอะไรเลยมาล้างอย่างเดียวเลยโอ้ ไอ้
ไวโอเจ็บมาก
ท้อว่ะ ทำไรอ่ะ เฮ้ยจบจบจบโอ้โหโยนอีกแล้ว
เอาคลิปหมด
เจ้าโหตีสดเลยพี่บีจะไปกลัว
อุ้ย
พี่บี
แรงกันนะเนี่ย
เอาเลย ออกอโพออกอโพออกอโพ พี่เมดออกอโพอโพคลิปอโพคลิป
เอ้ยเดี๋ยวก็แตกหรอก
ตีมาก็แตก
ซุปอย่างก๊อตอะ
สวย
โอ้โหขอบคุณที่ชมครับ
ไม่กูบอกมีดไม่ได้บอกมึง เนี่ยกูชงใครก็ MVP อ่ะโห ขนาดเอลสูแบบว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรอีที่ damage ไปเสียกว่า
ผมช่วยเพื่อนเยอะเกินมาจนได้ที่ห้า
damage เสียนกว่าเยอะกูอีกกู damage ห้า
ไปโอ้โหเจอคนโลมแล้วเจอคนโลมแล้วกูได้ที่สามกูได้ที่สามใครที่ห้าไม่รู้
เอาที่ห้าต้องไปรวมแล้ว
ผมช่วยเพื่อน
<laughs> มี